ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวนะคะบอนสีนะคะ อันนี้นะคะเป็นบอนสีนะคะ บอนสีนกกระทานะคะ นกกระทา อันนี้เป็นบอนสีนกกระทานะคะเขาจะมี จุดตรงนี้เป็นสีขาวนะคะเนี่ย แล้วก็มันจะมีอีก พันหนึ่งนะคะเหมือนกันแต่ว่าจุดตรงนี้เขาจะเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็สีอะไรอีกไม่รู้นะคะทัดดาวจำไม่ได้นะคะแต่อันนี้จะเป็นนกกระทานะคะ เพาะเอาไว้เยอะนะคะนู่นทางนู้นก็มีนะคะแต่อันนี้จะยกแค่ต้นตัวอย่างนะคะมารีวิวนะคะให้ดูนะคะเป็นต้นไม้บอนสีนะคะของทัดดาวนะคะที่เพาะขยายพันธุ์นะคะนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะหลากหลายนะคะที่เพาะเอาไว้นะคะเพราะว่าทัดดาวเป็นคนชอบต้นไม้นะคะชอบไม้ประเภทไหนนะคะแปลกๆที่ชอบก็จะ เอามาเพาะพันธุ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนเล็กนะคะเนี่ยโป๊ยเซียนจิ๋วนะคะมีอยู่สองต้นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนนะคะดอกขาวนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บอนสีนกกระทานะคะกำลังแตกนะคะเนี่ยเพราะว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะทัดดาวก็ได้เปลี่ยนกระถางนะคะเปลี่ยนเขาออกจากถุงแล้วก็มาใส่กระถางนะคะเอาดินนะคะผสมกับปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็เอามาใส่นะคะนะคะอันนี้ก็ อันนี้เพิ่งย้ายมาได้ ช้ากว่าต้นนี้นะคะ นะคะบอนสีนกกระทาสวยๆเลยนะคะ ถ้าดาวเห็นน่าจะมีสามแบบนะคะที่เหมือนกันนะคะนกกระทาจะมีจุดขาวนะคะตรงเนี้ย แล้วก็ จุดสีชมพูนะคะแล้วก็ จุดสีอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ทัดดาวจำไม่ได้นะคะแต่ของทัดดาวจะเป็น นกกระทานะคะจุดขาวนะคะเนี่ยสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะสวยๆค่ะรีวิวให้ดูนะคะตอนเย็นๆนะคะเนี่ยค่ะกับบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะหลังจากอบอ้าวมาได้ สองสาม วันนะคะเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะแต่ว่าตกแป๊บเดียวนะคะแต่ว่าแรงนะคะ ข้างในก็จะเป็นต้น ต้นสละนะคะนะต้นสละ นะคะ ต้นสละที่ซื้อมากินนะคะแล้วก็เอาเมล็ดโยนไปตรงนั้นนะคะตอนนี้มันมืดแล้วนะคะมันจะไม่ค่อยชัดนะคะนะคะก็จะให้ดู บอนสีนกกระทากันนะคะวันนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่ทัดดาวเพาะเองนะคะเอามาหนึ่งต้นนะคะจากบ้านเพื่อนนะคะเมื่อปีปีที่แล้วนะคะแล้วก็มาเพาะได้นะคะเกิดเยอะมากเลยนะคะ ได้ประมาณ หกเจ็ดกระถางนะคะเพราะว่าทัดดาวไม่ ให้เขาขยายออกเยอะนะคะเอาเฉพาะจำกัดนะคะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคอยพบเจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนะคะของทัดดาวนะคะช่วย ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนะคะเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ